ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นเรื่องอึดอัดตันใจมากเลย ผลกระทบจากโควิด คือว่าเลิกงานตั้งแต่หกครึ่งจนตอนนี้ประมาณ ประมาณตีเก้าได้แล้ว ตีเก้าอืม ประมาณสามทุ่มซึ่ง ยังไม่ได้ทำอะไรกิน ยังไม่ได้กินข้าว เพราะกลับมาจากทำงานก็ต้องมา สอนเด็กเรียนออนไลน์ค่ะสอนเด็กเรียนออนไลน์ ถึง ไม่ใช่สอนง่ายๆนะคะ นี่คืออาชีพคุณครูคือเรื่องยากจริงๆนะคะ เข้าใจเลย การเรียนออนไลน์นี่คือแบบ ข้อดีก็เยอะ
เดี๋ยว
อ่า ข้อดีก็เยอะ ข้อเสีย ก็เยอะนะ <laughs> ข้อดีคือแม่ได้ความรู้ด้วยนะคะ คือแม่ได้ความรู้มากเลยเรื่องที่ลืมลืมไป ข้อเสีย ทำให้ความสัมพันธ์ของแม่กับลูกนี่ อืมนึกออกใช่ไหมสายตาแบบ กูจิกินตับแล้วอ่ะจิจิกินหัวกันแล้วนะคะ จิกินหัวกันแล้วเจ๊เพื่อนเจ๊ลูกหลอกก็เพื่อนดิเพื่อนทำเสร็จแล้วกะไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันโบ อ่า เพราะฉะนั้น ต้องซ่อนค่ะ กัดฟันซ่อนนะคะ กรอกกรอกกรอก มีอาอาวุธก็คือมือนะคะ บางทียิกนะคะ บางทีก็สายตานะคะลูกก็จะรู้ทันที ซึ่งตอนนี้เราก็ ทำมาเรียนมาซ่องวิชาแบบว่า ยากมากนะ ยากมากเลย
ท่านถูก
ซึ่งที่บ้านเราสัญญาณโทรศัพท์ไม่ขายจีดี คุณครูส่ง คุณครูส่งวิดีโอมาให้นะคะ คุณครูส่งวิดีโอมาให้ ไอ้น้องได้อ่าดูวิดีโอแล้วก็ทำการบ้าน ถึง
เดี๋ยว
มาไม้สัญญาณ วิ่งหาสัญญาณกันค่ะทีนี้วิ่งหาสัญญาณนี่ขนาดเน็ตสี่เมกสิบเมกแล้วนะคะก็ต้องหาสัญญาณวิ่งเดินหาสัญญาณก่อนนะคะ ก่อนที่จะ มาทำการบ้าน ซึ่งตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
อืม <laughs> บายบายที่ บายบายค่ะ นี่คือเคอาทิตย์แรกนะคะของการเรียนออนไลน์ <laughs> อย่างเลือกอีกกี่อาทิตย์โควิดต่อเม็ดนะคะ คิดเอาเองนะคะแม่ต้องเป็นโรคประสาทแน่เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ อึดอัด